มาค่ะ มาทำเค้กกัน มือใหม่หัดทำเค้ก ทำเมนูไหนดี นี่เลยค่ะ บราวนี่เค้ก ตัวนี้เป็นแบบ healthy ด้วยนะคะ ซึ่งหมิวเนี่ยทำไปฝากพี่ๆพนักงานค่ะ หมิวมีออเดอร์ส่งขนมพอดี แล้วก็มีเวลาเล็กน้อยนะคะ สร้างเวลาขึ้นมาค่ะ อยากทำขนมไปฝากพี่ๆ แทนคำขอบคุณที่คอยส่งขนมนะคะ คอยคีย์ขนม คอยเช็คขนม คอยตามขนมให้กับหมิวค่ะ วันนี้หมิวก็เลยตั้งใจทำบราวนี่เค้กนะคะหนึ่ง เป็นเมนูที่ทำง่ายค่ะ สอง สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย ถ้ากินไม่หมดก็สามารถเอากลับไปแบ่งคนที่บ้านทานได้นะคะ แล้วก็สาม กินแล้วอารมณ์ดีค่ะ เพราะว่าเมนูช็อกโกแลตเนี่ยกินแล้วจะ happy มากๆเลยค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ หมิวบอกเลยว่าหมิวไม่ได้ใช้ dark choc นะคะ แม้ว่าจะเป็นเมนูที่สายปกติทานได้ แต่ก็ยังคงความ healthy ด้วยวัตถุดิบนั่นเองค่ะ เป็นเมนูสร้างตัวหมิวเลยนะทุกคนน่ากินไหมคะ?